Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ชื่อที่โลกจดจำ สุภาษิตบทที่สิบข้อที่เจ็ด การระลึกถึงคนชอบธรรมเป็นพระพร แต่ชื่อของคนอธรรมจะเน่าเสีย วันเวลาของเราบนแผ่นดินนี้สั้นนัก เหมือนหมอกยามเช้าที่หายไปเมื่อแสงอาทิตย์ขึ้น แต่สิ่งที่คงอยู่คือชื่อที่เราทิ้งไว้เบื้องหลัง จะเป็นกลิ่นหอมของความชอบธรรม หรือกลิ่นเหม็นแห่งความอธรรม ชื่อของคนชอบธรรม เปรียบเหมือนน้ำมันหอมที่เทออกจากขวด แม้เจ้าของจะลับตาไป แต่กลิ่นหอมยังคงอยู่ คำพูดของเขา การกระทำของเขา และความเชื่อของเขายังคงหนุนใจผู้ที่มาภายหลัง เขาอาจนอนหลับอยู่ในอุโมงค์หลุมฝังศพ แต่ชีวิตของเขายังพูดอยู่ แต่ชื่อของคนอธรรมกลับเน่าเปื่อยเหมือนศพในหลุมฝังศพ คำสอนของเขาส่งกลิ่นเหม็นแห่งความหลอกลวง การกระทำที่เหม็นเน่าของเขายังคงเล่าขาน แม้เขาตายไปแล้ว ไม่มีใครระลึกถึงเขาท่ามกลางคนชอบธรรม แต่กล่าวขานชื่อของเขาท่ามกลางคนชั่วร้ายหลอกลวง วันนี้เรากำลังสร้างชื่อของเราแบบใดในโลกนี้ โลกอาจยกย่องชื่อของผู้มั่งมี หรือผู้ยิ่งใหญ่ในสายตาแห่งมนุษย์ แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้า มีเพียงผู้ชอบธรรมเท่านั้น ที่ได้รับเกียรติและเป็นพรนิรันดร์ พระคริสต์ทรงจำชื่อของผู้ที่สัตย์ซื่อต่อพระองค์ แม้เป็นคนเล็กน้อยในโลกนี้ แต่ชื่อของเขาถูกจารึกไว้ในหนังสือแห่งชีวิตของพระเมษโปดก เมื่อเราดำเนินชีวิตที่ทำให้พระนามของพระองค์ได้รับเกียรติ ไม่ใช่เสื่อมเกียรติ อย่าให้ชื่อของเราถูกจารึกไว้ในหินเพียงชั่วครู่ แต่อยู่ในหัวใจผู้ที่ได้รับการสัมผัสจากความรัก ความเชื่อจากชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ